We interrupt our scheduled judicial event to bring you live footage of the assault on planet Valaka, where the Deep Space Vanguard fights to secure a key victory for the Federation.
โอเค ดูซิรอบนี้ จะเป็นไงฮะ <laughs> ผม ชอบ Mutate ตัวนี้มาก Mutate ตัวนี้มันทำให้ผมรู้สึกอยากเล่นมาก เพราะมันคือ Armory Mixup โอเค เราไปเป็นน้องปัชชั่น
Good capture, Brimstone 1.
โอ้
Next objective is now available.
ติด
Rearm and move to the next objective location.
โอเค ติดอันนี้ให้กับบาชัน
Fire out.
เยี่ยมฮะ ติดตัวอุปกรณ์นี้กับบาชันน่ารักที่สุด โอ้แล้วใครมีนี่เนี่ยอย่าบอกนะ hunter อันนี้อะไรทำไมเห็นถือมีด what คุณเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้ผมเห็นเขาถือมีด what the อะไรนี่ เดี๋ยวทำไมผมเก็บ
Warning, arachnid threat levels have increased.
เดี๋ยวอ๋อ utility เพิ่มโอเคผมสรุปว่ามันเก็บได้ถึง8อันเลยเดี๋ยว what the น้องมาจากไหนนะนี่
Large arachnid patrol detected in the field.
โอ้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 
Its destruction is highly recommended.
วางตรงนี้ก่อน 1จุดวางไม่ติดเอาไหม วางตรงนี้จุดหนึ่ง ติดไรเฟิลให้ผมเยี่ยมมากฮะ เพื่อนถอยมา มันอยู่ไม่ได้ <laughs> ขนาดนี้เดี๋ยวระเบิดสแกนโอ้ไม่จริงว่าเรา หลบในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัย แต่ผมจะไม่หลบใกล้ขอบเพราะว่าขอบมีโอกาสโดนแรงระเบิด โดนระเบิดเทียจะปลิวกระเด็น ยิงรัวไปด้านหน้าเดี๋ยว
Hostile patrol is no longer a threat.
โอเค รัวไปต่อเพราะว่ายังมีกลุ่มนึง ยิงไปก่อน ท่านยิงอะไรได้ยิงไปก่อน ฮีโร่ติก โอ้โหอะไรวะนี่อุ้ยโทษโทษโทษ
Arachnid patrol confirmed destroyed.
ผมลั่นหัวเพื่อนหลายรอบมาก โอเค โอ้ my god เดี๋ยวข้างนอกนั้นมันอะไรกันเนอร์มหาศาลอ้าโอ้ โดนโอ้โดนอะไรวะนั่นน่ะทำไมโดนระเบิดรัวๆ thank you เพื่อนโอ้มาเตียสโอเคผมโดนเพื่อนมาเตียสใส่เนี่ยก็ว่าอยู่ ตึกเปิดแป๊บ โอเค ผ่านนี้ไปกันได้แล้วลุย มันอะไร เกนาเดียโอ้ my god มันยิงเพื่อนเราอยู่ เอ้ยเดี๋ยว hunter กับซอ มาครบทุกสไตล์นะจริง แป๊บนึงโทษโทษ อ้อ มันอะไรนี่ทำไมผมโดน damage จากไหน งานดีครับหนึ่ง reload เดี๋ยวทำไม <laughs> ผมเห็นเพื่อนถือ beacon เดี๋ยวผมเห็นเพื่อนถือมีดเหรอ What the hell มันเกิดอะไรขึ้น ก็โมเลตาดิทำไมเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆวะหรือผมคิดไปเอง ถ้าปกติ เดี๋ยวอันนั้นปกติเหรอ อ้อ
Area is secure. Good job, Brimstone 1. Reload and re-arm before heading out.
มันแมวเหมียวอะไรไม่รู้เหมือน กัน ขนาดนี้มาช่วยแบบนี้เลย เพื่อนตื่นโอเค ใส่เคลียร์ drop zone ขนาดนี้ผมไม่เคลียร์ drop zone แล้วขนาดนี้ ได้ Hawkeye มากระบอกหนึ่ง Hawkeye โอ้โหปืนพก ปืนซอ มาครบทุกสไตล์จริงๆฮะ
Arachnid threat levels are on the rise.
ทำไมผมเห็นเพื่อนถือปืนพก อย่างเดียว
Stay frosty, troopers.
หรือคนนั้นได้ปืนพกคู่เหรอ โอ้บอยโอ้บอยโอ้บอย
Adrenaline administered.
ชีลเดอร์
Brimstone 1, this is Pyre. Let's start filling some canisters, people. Move out!
Canister มา เอานี่ไปหนึ่งที What the ท่านยิงโดนกันเองเหรอ น่ายิงใส่ยิงโดนกันเอง มันเกิดแมวอะไรขึ้นข้างนอกนี้ ตื่นเด้อตื่นตื่น ตื่น
Dust yourself off, trooper. Check your fire. Remember your training, damn it.
ลูกซองก็ดูปกติดี มันยิงโดนกันเองเขาจะเยอะแบบงงๆ โอ้โหมันอะไรวะนี่เกิดอะไรขึ้น
Loading fresh mag.
โอเคผมว่าผมต้องไปถึงเครื่องก่อน แล้วที่เหลือค่อยว่ากัน โอเค ไป สร้างตอนนี้แหละผมไม่สนใจ แต่ว่าผมมาเล่นนั่นไปเรื่อย มา โอเค กดเปิดเครื่องหนึ่ง หนึ่งเปิดเครื่องสอง
Refinery activated.
โอเคผมไปอยู่แถวนี้แล้วกันโอ้เพื่อนขึ้นไปตรงนู้นกันอ๋อ เพื่อนไปเครื่องบีกันเหรอ
Engaging ability.
มาจากไซเดอร์ เดี๋ยว <laughs> ทีมงานมานั่งเป็นเพื่อนทำไม
Resources ready.
ได้ resource แล้ว
Refinery activated.
เปิดต่อไป มันมาอีกแล้ว โอเค โอ้โหอะไรจะเยอะอะไรจะขนาดนั้น มันใกล้หมดแล้วออกมากระพริบแดงแล้วโอเค นั่นมันกระพริบแดงหมายว่ามันใกล้หมด What the โอ้ยเพื่อนไปไม่ถึง เพื่อนเกิดอะไรขึ้น ที่เราลืมมี stim นี่หว่าปะโท หยุดเลยชิดมี เกือบไปแล้ว
Get off the ground, trooper. You don't have permission to die today.
เอ้ยชิดโอ้ไม่ทัน มันมากระตุกผมเหลือเกิน ฉีด อะดรีนาลีนแป๊บหนึ่ง 3 4โอเค โอเคไปฮะ
Refinery activated. Well done, Brimstone 1.
โอ้โอเค
Proceed on to your next target after rearming. Pyre out.
ไปฮะไปไป ฉีดแป๊บเล็ง
Brimstone 1, your resources are established. Get that base up double time.
หา
We have incoming threats.
มันเกิดแมวอะไรขึ้นที่ฐานงง
Warning, arachnid threat levels have increased.
What the heck มันคือแมวอะไร2 3 4 thank you 4 thank you โอเค มันอะไรนี่ What the มันคือแมวอะไรโอ้ยิงติด <laughs> ยิงติด
Loading fresh mag.
warrior โอเคไปไปไป มีต่อไปโอ้โหเดี๋ยวอันนั้นมันอะไรวะนั่นน่ะ โอเค โอ้ shit ทำไมมันถึงต้อง double ฉีดตลอดเวลาทำไมผมฉีดไม่เป็นจังหวะเลย แป๊บนึงจ้า
You're fine, Trooper.
โอเค
Everything is right where it should be.
ตกใจ เจอนี่เป็นไงล่ะ
Hello there.
โบบาชันโอ้ชูด
Do I hit
<laughs> มันคือแมวอะไร
damn it?
มันคือแมวอะไร เพื่อนอย่าพึ่ง โอเค โอ้ครับ
Adrenaline administered. Adrenaline administered.
2 1โอ้ ทัน โอเค เยี่ยมมาก เพื่อนเป็นไง ไหวไหม ไหวเนาะ <laughs> มันจะดูว่าเพื่อนไหวไหม
This is Pyre. Mobile HQ is transmitting, and we have a fix on your location.
เพื่อนไป
Ark is en route.
อาซอลุด
This is Vulture 1. I have a lock on your base location.
ผมได้เห็นสภาพของการถือปืนหลายๆแบบดีจัง
Inbound with the payload. Clear the drop zone.
โอ้โห มีคนถังนี้มาเผื่อของไม่พอ งานดีฮะ
This is Pyre. Build tools out on the double, Brimstone 1.
Payload is on the ground. Vulture 1 is
โอเค
You have incoming arachnid
returning to the GURP.
คือผมใส่ utility satchel ด้วยอัน
threats with no time to lose.
หนึ่ง
Move it.
<laughs> มันจะเก็บ equipment ได้มากขึ้น1อันกลายว่ามันเก็บอันนี้ได้มากขึ้นด้วย โอ้ วางในบังเกอร์เลย เดี๋ยวนั่งจริงแล้ว <laughs> วางของทับหน้าเพื่อนเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมบังเกอร์นี้มันเปิดรูอย่างเงี้ยล่ะ เดี๋ยวพวกคุณสร้างกันยังไง deconstruct แบบผิดด้าน ผมก็เอ๊ะทำไมทางเข้ามันอยู่ไหนวะ โอเค เอาใหม่ <laughs> สร้างใหม่ เพื่อน construct ใหม่เพื่อน เอาไม่ปิดเลยเหรอแป๊บนึง เอาเป็นด้านนี้แล้วกัน อ่ะ ได้ไหม ไม่ได้ ผมลืมไปว่า เอาได้เหรอ เออนึกว่าเพื่อนจะทำลายทิ้งนะเนี่ย อันนี้ปิดด้วย อ้าว โอเค ได้ฮะ ได้ เอ้า พวกคุณจะสร้างอะไรกันผมงง <laughs> นี่เปิดอะไรกัน หลายชั้นงง
Troopers, you got 30 seconds until the arc slam.
ไม่เป็นไร ผมให้พวกคุณสร้างแล้วกันนะ ผมเห็นสภาพแล้วผมว่าผมขอเดินออกข้างนอกแล้วจะสบายใจมากกว่า อันนี้ ชิป โอเค โอ เค
Arc slam incoming in 10 seconds.
โอ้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 
Connection active with the Ark.
ตรงนี้ ชึบ
Ground wave from the Ark stirred up some of the Horde. Hostiles are en route to the Ark now.
อ้าว อ๋อยิงติดบันไดแย่จริง
Warning, arachnid threat levels have increased.
เดี๋ยวโอ้โหกำแพงเล็กยาวโอ้ยเดี๋ยวยาวปิดทั้งแนว
The base is under attack in the eastern quadrant.
แม่คนยัง ปิดยาวแนวอย่างนี้ แป๊บนึงเปิดตรงนี้แป๊บ จะเปิดตรงนี้โอ้ชูด มันคือแมวอะไรนี่ จะวางนี้ซะหน่อย ระเบิดนี้ไปหนึ่งลูก โอ้ครับ ขอบคุณฮะ
The base is under attack in the western quadrant.
โอเค เยี่ยม โดดข้ามไป วางนี้ไว้ชั้นหนึ่ง มาหนึ่งเพื่อน แย่จริงจะวาง เฮ้ยเดี๋ยวพวกนี้ไม่ผมไม่วางเลยแย่จริง ดีครับเอาดีครับว่าไง มันไม่ดีเหรอ <laughs> ดีครับมันไม่ดีเหรอสวัสดีครับคุณกุ้งว่าไงครับคุณมีอะไรหรือเปล่ากับผม
Ark is at 25% complete.
ผมวางไว้ก่อนนี่ลูกนึงแล้วกัน แป๊บนึงหาที่พักแป๊บ <laughs> ไม่ครับ <laughs> คุณมีปัญหาอะไรเปล่า
The base is under attack in the eastern quadrant.
ดีครับ ถ้าไม่ดีก็ A ครับ <laughs> ถ้าไม่ดีก็เอา A สิครับ แม่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโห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  นี่ครับ What the อะไรนี่มัน อ้าว มัน พังหรือมัน
Data collection is reading at 50%. Keep that arc standing, Brimstone 1.
บางทีก็งงว่ามันพังเพราะอะไร เดี๋ยว spread off โอเคครับ โอเค
Eastern quadrant.
แป๊บนึง สักครู่ครับแป๊บนึงผมขอเวลาเล่นก่อน เอาไปก่อนหนึ่งลูกโอ้ Gunner รักผมไปแล้ว
Vital signs.
Gunner ไม่ขยันรักผม สักครู่คุณกุ้งขอเวลาแป๊บนึง ผมกำลังนี่นะครับกำลังรัวอยู่ขนาดนี้กำลังรัวมหาศาล
Arc is at 75%. We're almost there, Brimstone 1.
ไม่มีครับทักไปเล่นด้วยอ๋อครับ โอ้
The base is under attack in the eastern quadrant.
โอเค
Ark is under attack.
90% อีกนิดนึงฮะเราต้องทนอีกหน่อยนึงกดตัวเข้าไปอย่าสนใจอะไรทั้งนั้น อ๋อเขาทักมาเขาจะเล่นด้วยบางทีพวกคุณทักมาคุณก็บอกผมหน่อยว่าจะเล่นด้วยพอดีผมเองไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณทักมาทำไม What the โอ้โหตูม
Good job, troopers. We are reading the Ark has completed its data collection.
โอเคเ ตรียมอพยพ
Prepare to pack up and extract.
What the Oh my god แป๊บนึง แป๊บนึงฮะ โอเค โอ้
This is Vulture 1. Evac is on the way.
มา <laughs> วิ่งมาช่วยกันแบบรวดเร็ว
Get back in the fight.
ไปเพื่อน
Let's go.
ทุกคนไปกันได้แล้วเราต้องเตรียมอพยพ ขนาดนี้จะไปทางไหนดี คิดไม่ออก
This is Vulture 1.
ต้องดูโอ้
Move to the designated LZ. On the bounce.
เราสร้างปิดหน้าผมพอดีด้วย <laughs> น่ารักที่สุด
Adrenaline administered.
วิ่งทางนี้ฮะวิ่งทางนี้ฟิว <laughs> เอาเดี๋ยวทำไมทุกคนไปทางนู้นกันหมดเลย ครับมี โดดขึ้นมาทุกคนโดดขึ้นมา โอเค ไป
Adrenaline administered.
ทางนี้ปลอดภัยกว่าฮะ <laughs> ผมสามารถกระโดดข้ามมันได้เลยไม่มีศัตรูตามมา
Adrenaline administered.
เอากำ
Adrenaline administered.
ชีตโอ้ my god วิ่งโคตรรวดเร็วเอ้ยชิตเดี๋ยวเพื่อนจะไปหยุดสไลด์ตรงไหน ครับมี ตื่นเพื่อนตื่นนั่นแหละ ไปเพื่อนมาอยู่ไม่ได้
Adrenaline administered.
ไปเพื่อนมาอยู่ไม่ได้ขนาดนี้ผมแค่วิ่งมาช่วยเฉยทุกคนถอยถอยเลย เอาปะโททีมงานผมไปตายนู้นอีก ครับแล้วผมจะช่วยไงเนี่ยโอ้ my god ปะนึงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Warning, vital signs.
ถอยก่อน โอ้ เลือดเหลือน้อย งานดีฮะโอ้ยโอเค reloading เอากำเพื่อนปะโท ปะนึง
Warning, vital signs critical.
จะวิ่งเข้าไปถึงมันได้ปะเนี่ย อ้อ ชิดมี
Adrenaline administered.
ชิดไม่ถึงแย่จริง
Adrenaline administered.
ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วว้ายชิด ตกใจนะตัวเองแย่จริง ผมตกใจเลยเอาโอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณที่อุตส่าห์วิ่งมาช่วยครับมีระเบิด ระเบิดนี่ก่อนโอเค reload ตีตอนหนึ่งวางนี่ก่อน โอเค วางมาแล้วฮะเผื่อไว้ เพื่อนไปก็ได้แล้วเพื่อน มันไม่มีอะไรแล้ว ขณะนี้ทุกคนรัวกันอย่างเดียวทำไมเหมือนหลายคนจะได้มอริตะ MK1 มาเฉยฮะ ไม่ค่อยเห็นกระบอกอื่นเท่าไหร่ เนี่ย MK1 ปกติเนี่ย
We're leaving in 30 seconds.
แล้ว
Get in the ship or be left behind.
ปืนซอสุดที่รัก แจกจ่ายกับทุกคน แต่นั้นเอาไรเฟิลมาให้กับบัชชันงานดีฮะ Reloading ถอยหน่อยถอยหน่อย
Pack 'em in, troopers. All the way into the back. We are en route back to the Gurren.
ไปเลย มันตามมันแล้วเพื่อนลบดีๆแต่ยามันโคร่งเคร่ง <laughs> โอเคฮะ เรียบร้อยฮะผ่านกันอย่างสวยงาม มาผมอาจจะไปไลฟ์ทีหนึ่งวันอาทิตย์นะเนาะเดี๋ยวดูก่อน โอเคเจอกัน part หน้าฮะ